อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เป็นไง สีจอใหม่ สวยไหมครับ สำหรับใครที่มี ออล นิว นะครับ วันนี้เราจะมาตั้ง ความสว่างของหน้าจอกัน ปุ่มด้านซ้ายนะครับ ที่อยู่บนก้านปัดน้ำฝนนะครับ ให้เลือก อัตโนมัติหรือปรับด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เลือกปรับที่ตัวเองครับ อันนี้คือปรับหน้าจอ กดไปกดไปเรื่อยๆ จนเราพอใจครับ แล้วก็กดค้าง มันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็น วัดรอบกับความเร็วครับ ความสว่างวัดรอบกับความเร็ว เอาตามที่เรา ชอบอะครับ เวลาขับกลางคืนก็จะได้ไม่แสบตา แล้วก็ กด ค้างไว้ มันก็จะเซตตามที่เราตั้งไว้ ส่วน อีกตัวหนึ่งเป็นปรับอัตโนมัติ ก็คือตัวนี้ จะมีต่ำ สูงมาตรฐาน ตัวนี้เราก็เลือกเอาเลยตัวนี้ อยากได้แบบไหนก็เลือกเอา โอเค จบละ My ออล นิว